สวัสดีครับ เจอกับพี่แมนอีกครั้งนะครับมิสเตอร์แมนนะครับ วันนี้พี่แมนก็จะมาทำของเล่น DIY ใหม่นะครับ เป็นลูกดอกนะครับ นี้เป็นลูกดอกปาเป้านะครับ จากหลอดนะครับ แล้วก็ตัวไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ แล้วก็พันสกอตเทปจะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคไม่รอช้านะครับ ก่อนไปรับชมนะครับ พี่แมนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ โอเค ขั้นตอนแรกนะครับ ก็เตรียมตัวหลอดแบบนี้มานะครับ แล้วก็วัดนะครับ พี่แมนจะใช้7เซนติเมตรนะครับ7เซนติเมตรแล้วก็ตัดได้เลยนะครับผม เดี๋ยวพี่แมนใช้เป็น ตัวนี้นะครับ ใช้เป็น7เซนติเมตรนะครับผม โอเค จากนั้นเราก็มาวัดไม้ลูกชิ้นนะครับ ไม้ลูกชิ้นพี่แมนจะใช้เป็น9เซนติเมตรนะครับผม เผื่อเกินไว้2เซนนะครับ สมมติว่า เราจะใช้ตัวหลอด8เซนนะครับ เราก็ใช้ไม้ลูกชิ้น10เซนนะครับผม โอเค อันนี้จะเป็นลูกดอกขนาดมาตรฐานนะครับ นี่ขนาดนี้นะครับ แล้วก็หักได้เลย จากนั้นก็ตกแต่งตรงปลายมันนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดเสี้ยนนะครับ นี่โอเค ขั้นต่อมานะครับ เรามาพับกระดาษเตรียมไว้ก่อนนะครับ กระดาษเนี่ยพี่แมนจะใช้กระดาษ A4 นะครับ 1 แผ่นนะครับ แล้วก็วัด 10 เซนนะครับผม นี่ครับวัดขนาด 10 เซนนะครับ แล้วก็จุดไว้นะครับ มาร์กไว้นะครับ นี่จากนั้นก็ตีเส้นได้เลยนะครับผม แล้วก็ใช้คัตเตอร์กรีดนะครับ หรือว่ากรรไกรตัดก็ได้นะครับผม10 เซนอันนี้จะได้ลูกดอก4ดอกนะครับผม 1 2 3 4 นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็พับครึ่งนะครับ ครึ่งเสร็จแล้วก็พับครึ่งอีก จากนั้นก็ตัดนะครับผม นี่ ก็จะได้ส่วนตัวปลายตัวนี้นะครับนี่ ขั้นตอนวิธีพับนะครับ พับแนวเฉียงแบบนี้ให้เป็นสามเหลี่ยมนะครับ ก็พับครึ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค จากนั้นเราทำการกดแบบนี้นะครับ ใช้นิ้วชี้ทั้งนิ้วโป้งสองข้างนะครับ กดเข้าไปแบบนี้นะครับ ปึ๊บ ทาบติดกันแล้วก็รีดตรงส่วนปลายให้แหลมนะครับ แล้วก็เปิดออก แล้วก็ทาบอีกรอบหนึ่ง โอเค จะได้แบบนี้แล้วนะครับ นี่ จากนั้นเราก็วางไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ตัดหลอดนะครับ พี่แมนจะใช้ระยะ1เซนนะครับ ตรงส่วนปลายนะครับ เรารีดให้แบนนะครับ เพื่อตัด จะได้สวยงามนะครับ แล้วก็ตัดครึ่งหลอดปุ๊บ โอเค จากนั้นก็มารีดตรงตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัดไปเลยนะครับ ปุ๊บ โอเค มันจะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ จะได้4แฉกนะครับ จากนั้นเราก็ทำการเสียบปลายของลูกดอกนะครับ ปุ๊บ ปุ๊บ นี่ มันจะเข้ามุมพอดีนะครับ เพราะว่าเราเว้นระยะให้มัน เท่ากันแล้วนะครับ โอเค งั้นขั้นตอนต่อมานะครับ ทำการติดสกอตเทปนะครับ ใช้แค่นี้พอนะครับ นี่ แล้วก็ติดเข้าไปตรงระหว่างกลางนะครับ ปึ๊บ เราต้องติดให้โดนระหว่างหลอดกับตัวกระดาษนะครับ เพราะจะได้ เชื่อมได้แน่นนะครับ นี่ แล้วก็เราก็ล็อกตรงตัวส่วนนี้ไปนะครับ กับกระดาษแบบนี้เลย โอเค จากนั้นเราก็ติดทั้ง4มุมเลยนะครับ นี่ เมื่อเราติด4มุมเสร็จแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ โอเค เราวางไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เรามาทำการใส่ตัวไม้ลูกชิ้นไปนะครับ นี่ ไม้ลูกชิ้นที่พี่แมนวัดนะครับ 9 เซนนะครับ ตัวหลอดเรา 7 เซนนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ปึ๊บ นี่ แล้วมันจะเหลือประมาณนี้นะครับ เราเอาไม้ลูกชิ้นที่เราหักไปเมื่อสักครู่ครับ มาวัดนะครับ ตัวนี้พี่แมนก็จะใช้ 7 เซนเหมือนกันนะครับ เท่ากันกับตัวหลอดนะครับ ปึ๊บ โอเค จากนั้นเราก็หักออกนะครับ แล้วก็ตัดแต่งนะครับ จากนั้นเรามาทำการยัดใส่เพื่อให้มันแน่นยิ่งขึ้นนะครับ ให้มันชนกับตัวนี้นะครับ มันจะได้สวยงามนะครับ จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราใช้สกอตเทปนะครับ ไปนะครับ ปึ๊บ นี่ ติดอันแรกนะครับ เราทาบเข้าไประหว่างพอดีกับอันนี้นะครับ นี่แบบนี้เลย นี่พอดีแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ล็อกไป1ทีนะครับ แล้วก็ดึงให้แน่นนะครับ แล้วก็หมุนรอบหนึ่ง ปึ๊บ โอเค ก็จะได้แบบนี้แล้วนะครับ จากนั้น เพื่อความแน่นของ ปลายของลูกดอกนะครับ เราก็พันไปอีกรอบหนึ่งนะครับ โดยพันครั้งที่2นะครับ จะแนวเฉียงแบบนี้นะครับ นี่แนวเฉียงแบบนี้นะครับ แล้วก็ล็อกไปนะครับ ปึ๊บ เราก็กดไปแบบนี้นะครับ นี่ จากนั้นเรามาตกแต่งด้วยสกอตเทปสีนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีสกอตเทปสีก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าแค่นี้ก็ปาได้แล้วนะครับ โอเค อันนี้พี่แมนจะใช้เป็นตัวสีฟ้าแล้วกันนะครับ นี่เราก็จะได้ส่วนหัวเรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่ จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เรามาตกแต่งส่วนปลายนะครับ โดยการพับ บีบเข้าจับคู่แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัด ปึ๊บ โอเค จากนั้นเอาอันที่ตัดแล้วนะครับ ไปวัดกับอีกอันนึง แล้วเราก็ตัดตามรอยนะครับ เพื่อที่จะได้เท่ากันนะครับผม จากนั้นก็กางให้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวพี่แมนจะไปปาให้ดูนะครับผม
ครับขั้นตอนวิธีจับนะครับเราจะใช้ 3 นิ้วนะครับโดยนิ้วกลางนะครับอยู่ตรงสีแดงพอดีนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็นิ้วชี้กับนิ้วโป้งเนี่ยอยู่เสมอกันนะครับแล้วก็จับแล้วก็ปานะครับก่อนปล่อยนะครับเราจะอยู่ตรงสุดปลายมือแล้วเราก็ปล่อยนะครับนี่ประมาณแบบนี้นะครับ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้พี่แมนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามชมได้เลยครับก่อนจบพี่แมนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้พี่แมนสวัสดีครับ